สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพบกับ Nicha Games กันอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะโอ้ยเวียนหัวพอเถอะ ตอนนี้นะคะนิชาดีใจมากๆเลยนะคะทุกคน พอนิชากดเข้าไปนี่ สร้างตัวละครเนี่ย นิชาเจออะไรบางอย่างนะคะ คือเข้ามาถึงอย่าไปดูตัวละครของเราเลยเราสร้างเลยแปลกๆนะทุกคน นี่คือทุกคนลองเกิดเป็นตัวมั่วๆแล้วลบตัวนี้ออกไปดีกว่านะคะ เพื่อจะสร้างตัวละครใหม่น่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งทุกคนเราไปดูชุดแล้วเราไปเจอชุดน่ารักมากเลย มันเป็นเหมือน เซตโรงเรียนเก่าที่เราเคยมีอันนั้นน่ะ แต่มันเอาลงมาเป็นเสื้อแล้วทุกคนมาเอามาเสื้อมาให้แล้ว แล้วเสื้อที่เราชอบมากที่สุดก็คืออันนี้นะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆเลยทุกคน แล้วก็ตัวนี้ก็น่ารักเป็นน่ารักมากๆ อันนี้ก็ดูสไตล์สวยดีเนาะ ก็สวยสวยหมดเลย โดยเฉพาะอันนี้ด้วยล่ะค่ะทุกคน แล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็นเหมือนชุดแบบคล้ายๆเหมือนเป็นงานอะไรเงี้ย มันสวยมากทุกคน ส่วนชุดผู้หญิงนี่ เห็นแล้วจะกรี๊ดค่ะทุกคน อันนี้เป็นชุดแบบออกงานปาร์ตี้ได้ด้วยนะ อันนี้ก็คือสวยมาก สวยจริงๆ สวยจนพูดไม่ออก อันนี้ก็คือชุดทองมากเลยนะคะทุกคน ส่วนชุดนี้เนี่ยก็เป็นสไตล์น่ารักน่ารัก cute ๆ อันนี้คือ super cute เลยดีกว่า Stay Sour น่าจะเป็นเสื้อสีม่วง เป็นเสื้อสเวตเตอร์สีม่วงกระโปรงสีเหลืองน่ารัก นี่ก็เป็นชุดคุณครูอะไรแบบนี้ได้นะคะทุกคน ส่วนนี้ก็คือแบบเป็นงาน sport day อะไรแบบนี้จะเป็นแบบ เป็นคนเชียร์อะไรแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรเนาะ ยังไม่มี อันนี้ไงสองอันสามอันนี้ สามด้วยซ้ำอันนี้จำไม่ได้ อันเนี้ยเป็นอะไรไม่รู้เราไม่รู้นะคะทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นแบบ แม่บ้านภารโรงอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นภารโรงที่ขายอาหารอะไรแบบนี้เนาะ แล้วนี่ที่เด็ดของเรานะคะ ทุกคน นี่คือชุดนางเงือกค่ะ ปกติเนี่ย อันนี้จะเป็นนางเงือกของแบบดูดิมือดูเสมือนจริง แต่อันนี้เป็นนางเงือกที่น่ารักตะมุตะมิมากค่ะทุกคน มันเหมือนชุดเอเรียลอะส่วนนี้คือสไปเดอร์แมนมา แต่ไหน นี่ก็เป็นหมวกนะคะทุกคน แล้วนี่ก็จะเป็นหมวกอีกแบบหนึ่งนะ นี่อันนี้ อันนี้ ส่วนนี้เขาก็จะเป็นหมวกประมาณนี้ ไม่มี อันนี้ไม่มี ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีนะคะ ส่วนที่คาดผมเนี่ย เป็นแบบนี้ เป็นเหมือนเอเรียลอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนแว่นเนี่ยไม่กล้าดู อันนี้อะไรไม่รู้มีหรือเปล่า อ๋อ สองอันนี้แหละ คือต้องการให้แม่เราใช้ นี่ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โอ้โห แล้วทุกคนคือมันมีชุดไดโนเสาร์ด้วย แล้วก็มี แมงมุมพวกนี้ แมงมุม โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือการแต่งตัวเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนนิชาเนี่ยไม่ได้จะจบคลิปเพียงเท่านี้แต่นิชาจะจัดตัวละครของนิชาเองตอนแรกแต่งชุดเป็นนักสืบจิ๋วนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นชุดน่ารักน่ารักแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็คือเราชอบชุดตัวนี้มากๆเลยล่ะ ส่วนอันนี้ก็คือน่ารักเกินไปมั้ยมันตะมุตะเมีย อันเนี้ยเราจะทำไงดีไม่กล้าใส่อะทุกคน เราใส่เป็นตัวนี้แหละคือมันก็น่ารักดีนะเป็น sunflower นี่ก็จะใส่เป็นเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะไม่กล้าใส่ แว่นตามูตามีไปไหน อันนี้แหละน่ารักเลยใครว่าไม่น่ารักก็ ประมาณนี้นะคะทุกคนนิชาก็จะจัดตัวนี้ที่ตามุตามีขึ้นไปอีกนะคะทุกคน คือตัวนิชาในเกมทรงผมเราไม่ค่อยชอบเราชอบทรงผมนี้มากเลยแต่ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวเวลาคนอื่นไปดูคลิปอะจะไม่รู้ว่านี่คือตัวนิชาเองแล้วก็เลยต้องเอาทรงผมแบบแย่ไปตลอดนะอยากเปลี่ยนทรงผมมาก แต่ช่างมันเถอะมันไม่จำเป็นหรือเปล่า ลืมรีวิวผมค่ะผมน่ารักตะมุตะมีโอ้โหแล้วอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ค่ะทุกคนมันเป็นสองทรงนี้ทรงนี้คือดูเท่มากๆค่ะเป็นแบบ ทรงเหมือน ไม่รู้ทรงอ่ะอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ชาชอบอันนี้ นิชาจะใช้เป็นอันนี้นะคะทุกคน เข้มๆหน่อยไหมหรือว่าจะเอานี้ดี วิเราชอบอันนี้มากกว่า เราอยากให้ชุดของน้องเนี่ยตามุตามิหน่อยเราพูดตามุตามิหลายครั้งมากเลย เป็นไงล่ะน่ารักมาก สวยสุดๆค่ะทุกคน อันนี้เราไม่อยากให้ใส่ของพวกนี้เราอยากให้ใส่เป็นมงกุฎนะคะทุกคนมงกุฎอันนี้ก็คือ <sighs> พูดไม่ถูกแล้วล่ะค่ะอันนี้ก็สวยแต่ว่าเราชอบอันนี้มากกว่าเพราะมันเป็นสีทองค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะเราจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเวลาเนี่ยมันหมดไปแล้วนะทุกคนยังไงเดี๋ยวไปดูต่อคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนี้นะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ นี่ อย่าลืมดูตอนต่อไปนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวจะรีวิวเฟอร์นิเจอร์ เจอ EP ต่อไปนะคะบ๊ายบาย